ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BEVER นะคะ วันนี้มีเรื่องราวสุดพิเศษมาฝากกันอีกแล้ว ทุกคนเคยคิดไหมว่านิยายเสียงจะทำให้ชีวิตของเราสนุกและมีความสุขขึ้นขนาดไหน ลองมาหาคำตอบไปพร้อมกันรับรองว่าสนุกจนหยุดไม่อยู่เลยค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันเลยค่ะ เสียงฝีเท้าของอาโอกระทบกับพื้นหญ้าเบาๆขณะที่เขาเดินเข้าไปในสวนหลังโรงเรียนสายลมปลายฤดูใบไม้ผลิพัดผ่านกลีบดอกซากุระที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ปลิววนในอากาศก่อนจะตกลงบนไหล่ของอีกคนที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ อาโอ นายมาช้านะ ยูยะหันมายิ้มกว้างให้เขาตบพื้นข้างตัวเบาๆเป็นสัญญาณให้อาโอนั่งลงข้างๆอย่างเคย ขอโทษมีซ้อมวิ่งต่อรอบหนึ่งหน้าอาโอตอบก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งใกล้กันพอให้หัวไหล่สัมผัสกันเล็กน้อย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกและคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เขาได้อยู่ข้างยูยะแบบนี้ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่ม.ต้น เรียกได้ว่าเกือบทุกวันหลังเลิกเรียนพวกเขาจะมานั่งคุยกันใต้ต้นซากุระต้นเดิมนี้เล่าเรื่องน่าเบื่อในแต่ละวันหรือบางทีก็แค่เงียบๆอยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องพูดอะไร สำหรับยูยะมันอาจเป็นแค่พื้นที่ปลอดภัยเล็กๆที่ได้พักผ่อนจากความวุ่นวายแต่สำหรับอาโอมันคือช่วงเวลาที่หัวใจเขาเต้นแรงที่สุด ฉันว่าจะลองสมัครชมรมศิลปะดูนะยูยะพูดขึ้นขณะมองท้องฟ้าและเฉดสีเย็นย่ำไม่เล่นฟุตบอลต่อแล้วเหรออาโอถามเสียงเรียบ ยูยะหัวเราะเบาๆก็ยังเล่นอยู่แหละแต่รู้สึกอยากลองอย่างอื่นดูบ้าง อาโอพยักหน้าแม้ในใจจะรู้สึกตังหงิดเล็กๆว่าหากยูยะมีเพื่อนใหม่ในชมรมเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกต่อไป แต่เขาไม่พูดอะไรนอกจากรอยยิ้มที่ฝืนเล็กน้อย แล้วอาโอละนายชอบอะไรจริงๆจังๆบ้างไหม คำถามนั้นทำให้อาโอชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหลุบตาลงมองมือของตัวเองที่กำลังกำชายเสื้อแน่น ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งเขาตอบเบาๆหืมอะไรล่ะยูยะเอนตัวเข้ามาใกล้รอฟังด้วยความอยากรู้ แต่สุดท้ายอาโอก็แค่ส่ายหน้าเบาๆไว้วันหลังจะบอกละกัน เสียงลมพัดผ่านต้นไม้กลีบดอกไม้ปลิวว่อนราวกับจะกลบทุกคำพูดที่ไม่กล้าพูดออกไปให้หมด และยูยะก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไรต่อเขาเพียงแค่ยิ้มและเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพูเรื่อเรืองอย่างเงียบงัน ข้างกันนั้นอาโอแอบเหลือบมองหน้าเขาคนนั้นอีกครั้งอย่างเงียบๆเพื่อนสนิทของเขาอยู่นั่นเอง เสียงเคาะประตูห้องชมรมศิลปะดังขึ้นเบาๆก่อนที่ยูยะจะชะโงกหน้าเข้าไปอย่างเก้อเขิน เออขอรบกวนหน่อยครับ ในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นสีและผลงานหลากหลายที่แขวนเรียงรายบนผนังรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งเงยหน้าจากผ้าใบมองยูยะด้วยรอยยิ้ม นายน่าเหรอคนที่ส่งใบสมัครมาวันก่อน ยูยะพยักหน้าก่อนจะเดินเข้าไปช้าๆความประหม่าปรากฏชัดในแววตาแต่ก็ปนไปด้วยความตื่นเต้นแบบเด็กชายที่ได้ลองทำสิ่งใหม่ วันนั้นอาโอนั่งรออยู่ใต้ต้นซากุระตามเวลานัดแต่ยูยะไม่มา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหลายรอบแต่ไม่มีข้อความใดๆเข้ามาเหมือนทุกวันไม่มีคำว่าเดี๋ยวถึงแล้วหรือขอโทษนะวิ่งซ้อมช้านิดนึงแบบที่เคยได้รับเสมอ เขารออยู่จนแสงแดดสุดท้ายลับขอบฟ้าก่อนจะถอนหายใจแล้วลุกขึ้นยืนอย่างเงียบๆวันถัดมายูยวิ่งเข้ามาในห้องเรียนด้วยสีหน้าร่าเริงมือถือแผ่นกระดาษที่เต็มไปด้วยรอยดินสอสี ดูสิอาโอ รุ่นพี่เขารู้ให้ฉันวาดด้วยล่ะเขาบอกว่ามีแววอยู่นะ อาโอฝืนยิ้มรับกระดาษมาไว้ในมือมองภาพร่างที่ยังไม่สมบูรณ์แต่เต็มไปด้วยชีวิต เขาพูดอะไรไม่ออกเลยแม้แต่คำเดียว ไม่ใช่เพราะไม่ดีใจแต่เพราะรู้ว่ายูยะกำลังเจอโลกใบใหม่ที่ไม่มีเขาอยู่ในนั้นแล้ว ดีจังเขาว่าพลางยื่นกระดาษคืน ยูยะยิ้มกว้างเหมือนเด็กน้อยที่ได้รับคำชมแล้วหันกลับไปคุยกับเพื่อนในกลุ่ม วันนั้นฝนตกตั้งแต่เช้าเมฆครึ้มปกคลุมท้องฟ้าจนห้องเรียนดูมืดกว่าปกติอาโอเดินเข้าห้องเรียนก่อนเวลาเล็กน้อยแต่กลับไม่เห็นยูยะนั่งอยู่ที่โต๊ะเหมือนทุกวัน ยูยะล่ะเขาถามเพื่อนร่วมชั้นที่นั่งติดกัน ไม่เห็นเหมือนกันสงสัยจะไม่มาเพื่อนคนนั้นตอบ อาโอขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความไปหาอีกคนแบบที่ไม่ค่อยทำ นายโอเคไหมไม่มาเรียนเหรอ ไม่มีการตอบกลับ จนกระทั่งช่วงพักกลางวันเขาตัดสินใจขออนุญาตครูออกจากโรงเรียนชั่วคราวแล้วตรงไปยังหอพักนักเรียนที่ยูยะพักอยู่ เสียงเคาะประตูดังเบาๆอยู่สองสามครั้งก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงแหบพร่าจากข้างใน อาโอเหรอ ยูยะเปิดประตูออกช้าๆใบหน้าแดงจัดริมฝีปากแห้งและดวงตาก็เหมือนจะไม่มีแรงเหลืออยู่เลย นายไม่สบายทำไมไม่บอกใครอาโอว่าดันตัวอีกคนกลับเข้าไปในห้องแล้วรีบเดินไปหยิบผ้าขนหนูเปียกมาวางบนหน้าผากให้ ยูยะยิ้มอ่อนๆพลางกระซิบแค่คิดว่านอนพักเดี๋ยวก็คงหายไม่อยากรบกวนนาย แล้วนี่ถ้าฉันไม่มา นายจะทำยังไง ไม่มีคำตอบจากยูยะมีเพียงแววตาสำนึกผิดและมืออุ่นๆที่เอื้อมมาจับแขนเขาไว้หลวมๆอาโอนั่งอยู่ข้างเตียงไม่พูดอะไรอีกนอกจากคอยเปลี่ยนผ้าให้คอยเช็ดเหงื่อและป้อนยาอย่างเงียบๆภายใต้ความเงียบของห้องพักอาโอรู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาที่เขาไม่ควรดีใจเลยด้วยซ้ำแต่เขากลับรู้สึกว่าอย่างน้อยวันนี้เขายังได้อยู่ข้างๆยูยะอีกครั้งแม้จะในฐานะเพื่อน ก็ตาม เสียงฝนที่ตกปรอยยังไม่หยุดดีนักเมื่อตอนสายของวันถัดมายูยะกลับมาเรียนได้ตามปกติแม้ใบหน้ายังซีดเล็กน้อยแต่ดูมีแรงมากขึ้นเขาทักทายเพื่อนๆอย่างที่เคยก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งที่โต๊ะด้วยท่าทางเหนื่อยนิดๆอาโอมองอีกคนเงียบๆจากที่นั่งถัดไปแล้วเลื่อนกล่องข้าวที่เขาเตรียมมาให้ออกไปวางตรงหน้า วันนี้ไม่ต้องซื้อข้าวนะฉันทำมาเผื่อ ยูยะหันมามองด้วยแววตาแปลกใจก่อนจะหัวเราะเบาๆนี่นายเป็นแม่ฉันหรือไง ก็แค่อยากให้นายกินอะไรที่ร้อนๆนะอาโอตอบเสียงเรียบพยายามไม่แสดงอะไรเกินไปนัก แต่ยูยะยังคงมองเขาอยู่เงียบๆจนเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ อะไร ยูยะเอนตัวเข้ามาเล็กน้อยถามเสียงเบาอาโอทำไมนายถึงดูใส่ใจฉันขนาดนี้ หัวใจของอาโอเต้นวูบขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัวเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆเจอกับแววตาจริงจังของยูยะที่ไม่ได้ถามเล่นๆหมายความว่าไงเขาถามกลับอย่างระวัง ก็ฉันหมายถึงทุกครั้งที่ฉันลำบากนายมักจะอยู่ตรงนั้นตลอดบางทีฉันก็รู้สึกผิดนิดๆด้วยซ้ำ อาโอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหลบตาแล้วตอบเรียบๆว่าเพราะเราสนิทกันไม่ใช่เหรอ ยูยยิ้มนิดหนึ่งแต่ดูไม่ค่อยเชื่อเขาไม่ได้ถามอะไรต่อแต่สีหน้าเหมือนมีบางอย่างค้างคาในใจ หลังเลิกเรียนวันฝนตกยังไม่หยุดลงดีละอองน้ำยังคงโปรยปรายจากขอบฟ้าอาโอกับยูยะเดินกลับหอพักด้วยกันใต้ร่มคันเดียวที่แชร์มาตั้งแต่มอต้นร่มสีกรมเก่าที่มีรอยขาดตรงมุมแต่พวกเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนมัน เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกดังสลับกันไปเงียบๆจนกระทั่งยูยะเป็นฝ่ายเอ่ยขึ้นก่อน ฉันจำได้ว่านายไม่ชอบฝน อาโอหันมามองเล็กน้อยก่อนตอบเบาๆว่าถ้ามีร่มแล้วมีคนเดินข้างๆก็ไม่เท่าไหร่ ยูยะหัวเราะเบาๆกับคำตอบนั้นก็ยังไม่เลิกเป็นคนพูดน้อยเหมือนเดิมนะ แต่นายก็ฟังรู้เรื่องนี้ คำตอบนั้นทำให้ยูยะชะงักไปนิดก่อนจะยิ้มจางๆพลางโน้มร่มให้เอนไปทางอาโอเล็กน้อย ฉันเคยบอกนายไหมว่าถ้าไม่มีนายฉันคงอยู่ไม่รอดตั้งแต่ปีแรกแล้ว เคยอาโอตอบสั้นๆงั้นบอกอีกทีได้ไหมล่ะยุยว่าพลางยิ้มกว้างขึ้นเหมือนตั้งใจจะแกล้งให้อีกฝ่ายเขิน อาโอหัวเราะเบาๆเป็นเสียงหัวเราะที่มีให้ยูยะเท่านั้น พวกเขาเดินเงียบกันต่ออีกพักจนถึงหน้าหอพักอาโอส่งร่มให้ยูยะแล้วเตรียมจะหันกลับไป เดี๋ยวยูยะคว้าข้อมือเขาไว้นายจะกลับยังไง ร่มก็มีคันเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งกลับ บ้าเหรอเปียกหมดแน่ยูยะขมวดคิ้วก่อนจะตัดสินใจยื่นร่มคืนให้นายเอาไปฉันจะวิ่งเข้าตึกแค่ไม่กี่ก้าวเอง อาโอนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะยื่นมือไปรับร่มนั้นมาเงียบๆขอบใจ ยูยะยิ้มคราวหน้าฝนตกอีกก็โทรมานะจะได้เดินกลับด้วยกัน อาโอพยักหน้าช้าๆมองแผ่นหลังของยูยะที่วิ่งฝ่าสายฝนขึ้นหอพักไปแล้วเขาจึงกางร่มออกเดินกลับหอตัวเองโดยไม่รู้สึกเกลียดฝนอีกต่อไปเลย วันหยุดสุดสัปดาห์เวียนมาถึงพร้อมอากาศแจ่มใสยูยะส่งข้อความมาหาอาโอตั้งแต่เช้าชวนไปเดินเล่นที่ย่านเก่าใกล้สถานีรถไฟเป็นย่านที่มีร้านหนังสือมือสองคาเฟ่เงียบๆและร้านขายของจุกจิกซ่อนตัวอยู่ในตรอกแคบๆนายยังอยากไปร้านหนังสือเล่มเก่าๆนั่นอยู่ไหมยูยะถามขณะเดินนำอยู่ข้างหน้าแววตาเป็นประกายเหมือนตอนมาต้นไม่มีผิด อาโอพยักหน้าก็เพราะนายเคยบอกว่าจะหาเล่มที่ต่อจากเรื่องนั้นให้ฉันไง ยูยะหัวเราะฉันจำได้ด้วยเหรอเนี่ย นายจำได้ทุกอย่างและแค่แกล้งลืมบ้าง คำพูดนั้นทำให้ยูยะหันมายิ้มก่อนจะหยิบหมวกแก๊ปจากกระเป๋ามาสวมให้เขาแบบไม่ทันตั้งตัว แดดแรงเดี๋ยวหน้าไหม้ แล้วนายล่ะอาโอถาม ฉันหล่ออยู่แล้วไม่กลัว อาโอหัวเราะออกมาโดยไม่ทันห้ามตัวเองและยูยะก็หัวเราะตาม พวกเขาใช้เวลาช่วงบ่ายเดินตามร้านเล็กๆอ่านป้ายข้างทางแวะดูโปสการ์ดเขียนชื่อกันไว้บนกระดาษแผ่นเล็กๆที่ร้านกาแฟและสุดท้ายมาจบลงที่ชั้นบนของร้านหนังสือเก่าโต๊ะไม้ติดหน้าต่างมีแสงแดดอ่อนๆส่องลงมา ยูเย็นนั่งลงอย่างสบายก่อนจะหยิบหนังสือที่เพิ่งซื้อขึ้นมาเปิด นายรู้ไหมทำไมนายถึงยังเป็นเพื่อนสนิทฉันได้อยู่ถึงทุกวันนี้ อาโอชะงักแต่ยังคงแซงอ่านหนังสือในมือต่อทำไมล่ะ เพราะนายไม่เคยเปลี่ยนเลยไง นายยังฟังฉันเหมือนเดิม ยังรู้ว่าฉันชอบอะไรเบื่ออะไรแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะดีหรือแย่ อาโอไม่ตอบเขากลัวว่าถ้าเปิดปากจะหลุดอะไรออกไปมากกว่าที่ควร หลังจากบ่ายวันนั้นผ่านไปอีกสองวันเต็มๆที่ยูยะไม่ได้ทักมาเหมือนเคยอาโอไม่ได้คิดมากในตอนแรกเขาเพียงแค่เปิดหน้าต่างห้องแล้วเงยหน้ามองท้องฟ้าเงียบๆเหมือนกำลังรอฟังเสียงแจ้งเตือนที่ไม่เคยดังขึ้น จนกระทั่งเช้าวันพุธยูยะเดินเข้าห้องเรียนพร้อมรอยยิ้มบนหน้ารอยยิ้มที่อาโอเคยคิดว่าเขาเป็นเหตุผล เมื่อวันฉันเจอพี่คาโอรุที่ชมรมอีกแล้วยูยะเอ่ยขึ้นทันทีที่นั่งลงขณะเปิดกล่องข้าวของตัวเอง อาโอชะงักมือที่กำลังหยิบหนังสือหยุดลงกลางอากาศ ยูยะไม่ทันสังเกตเขาเล่าต่อด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กๆเขาให้ฉันช่วยถือผลงานขึ้นไปที่ห้องแสดงภาพแล้วเราก็คุยกันเยอะเลยนะพี่เขาอารมณ์ดีมากแถมยังจำรายละเอียดเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ฉันพูดตอนก่อนหน้าได้ด้วย เหมือนเขาตั้งใจฟังฉันจริงๆนะยูยะหัวเราะเบาๆแปลกดีนะที่แค่มีคนจำสิ่งที่เราพูดได้มันก็ทำให้รู้สึกดีขนาดนี้ อาโอพยายามยิ้มแต่เหมือนใบหน้าแข็งค้างอยู่กลางรอยยิ้มที่ยังไม่สุด ดีจังเขาว่าเสียงเบา ยูยะหันมามองเขานิดหนึ่งว่าแต่นายล่ะมีใครที่ทำให้นายรู้สึกแบบนั้นบ้างไหม คำถามนั้นเหมือนลมเย็นเฉียบพัดเข้ามาในอกอาโอหลบตามองลงไปที่โต๊ะพลางฝืนยิ้ม ก็อาจจะเคยมีมั้งเขาตอบ เหรอใครล่ะยูยโน้มตัวเข้ามาอย่างอยากรู้ ก็คนที่อยู่ใกล้จนเรารู้จักเขาดีเกินไปจนไม่กล้าจะพูดอะไรออกไปเลย ยูยะหัวเราะเหมือนคิดว่าอีกฝ่ายพูดเล่นนายนี่ชอบพูดเป็นปริศนาเหมือนเดิมเลยนะ อาโอยิ้มบางๆแต่ไม่พูดอะไรต่อ ช่วงหลังๆมานี้อาโอเริ่มกลับหอพักเร็วกว่าปกติเขาไม่ไปที่ชมรมไม่รอที่หน้าตึกเรียนและไม่ส่งข้อความถึงยุ้ยเหมือนแต่ก่อน ไม่ใช่ว่าเขาโกรธ แค่ไม่อยากอยู่ในที่ที่หัวใจต้องอดทนมากเกินไปอีกแล้ว ยูยะสังเกตได้แต่ไม่ได้พูดออกมาตรงๆเขาเพียงแค่เดินเข้าใกล้ในบางเวลาพยายามชวนคุยเหมือนเดิมแม้อาโอจะตอบน้อยลงหรือบางครั้งก็ทำเป็นไม่เห็น กระทั่งเย็นวันศุกร์ขณะที่เอากำลังจัดกระเป๋ากลับหอยูเดินเข้ามาทิ้งตัวนั่งข้างๆอย่างไม่พูดไม่จา อาโอ หืม เราห่างกันไปหรือเปล่า อาโอนิ่งไปก่อนจะตอบโดยไม่หันไปมองอีกฝ่ายฉันก็ยังอยู่ตรงนี้นะ แต่นายไม่เหมือนเดิม ยูยะว่าเสียงเบาหรือเพราะฉันเล่าเรื่องพี่คาโอรุมากไป อาโอหลุบตามองกระเป๋าของตัวเอง แน่นิ่ง ไม่ใช่หรอกเขาตอบ ยูยังเงียบไปอึดใจก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้นงั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าฉันควรทำตัวยังไงถึงจะได้คุยกับนายเหมือนเดิมอีก มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่นายทำหรอกอาโอเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันแต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันรู้สึกที่ไม่ควรรู้สึกมาตั้งแต่แรก คำพูดนั้นทำให้ยูยินิ่งไปเหมือนต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ อาโอไม่ได้พูดอะไรอีกเขาเพียงแค่ลุกขึ้นยืนสะพายกระเป๋าแล้วเดินออกจากห้องเรียนไปท่ามกลางแสงแดดยามเย็นที่สาดเข้ามาทางหน้าต่าง อยู่ยันนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้นแววตาหม่นลงเล็กน้อย และในใจเขามีคำถามหนึ่งที่ค้างคาอยู่ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่อาโอมองฉันด้วยสายตาแบบนั้น เช้าวันจันทร์อากาศเริ่มเย็นลงเล็กน้อยราวกับฤดูใบไม้ร่วงใกล้จะมาถึงยูยะนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างห้องเรียนในมือมีสมุดสเก็ตเล่มเล็กที่เขาพกติดตัวไว้เสมอ วันนี้อาโอยังคงไม่พูดอะไรมากนักแม้จะนั่งข้างกันเหมือนเดิม แต่ระยะห่างระหว่างคำพูดของทั้งคู่ดูจะเพิ่มขึ้นทีละน้อยอย่างเงียบงัน ที่เขารู้จะมีวันเกิดวันศุกร์นี้ยูยะพูดขึ้นมาเบาๆขณะสายตายังคงมองไปที่หน้าต่าง อาโอหันไปมองช้าๆไม่ได้ตอบทันที ฉันไม่รู้จะให้อะไรดียูยะพูดต่อเสียงของเขานุ่มนวลและลังเลเขาชอบศิลปะแต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าอะไรถึงจะเหมาะ อาโอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆโดยไม่หันมองนายเคยบอกว่าเขาชอบภาพขาวดำใช่ไหม อืมใช่ยูยะยิ้มเล็กน้อยจำได้ด้วยเหรอ ฉันจำเรื่องที่นายพูดได้เสมอคำพูดนั้นหลุดออกมาโดยไม่ทันยั้งก่อนที่อาโอจะก้มหน้ากลับไปมองหนังสือในมือตัวเอง ยูยะมองอีกฝ่ายเงียบๆความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวในอกเขาโดยไม่รู้ตัว ฉันแค่อยากให้เขารู้ว่าฉันตั้งใจเลือกให้จริงๆงั้นจะวาดภาพให้เองไหมละเอาเอ่ยขึ้นช้าๆใช้สไตล์ที่เขาชอบแล้วใส่อะไรที่เป็นตัวนายลงไปด้วย ยูยะหันมามองทันทีแต่ฉันไม่มั่นใจเลยนะว่าฝีมือฉันจะดีพอ ไม่ต้องดีที่สุดหรอกแค่ให้ออกมาจากใจอาโอพูดโดยยังไม่มองอีกฝ่ายแต่เสียงนั้นอ่อนลงกว่าทุกครั้ง ถ้างั้นนายช่วยดูให้ฉันได้ไหมยูยะถามพลางยื่นสมุดสเก็ตเล่มเล็กมาตรงหน้าเขา อาโอเงียบไปนิดหนึ่งก่อนจะรับมันมาเบาๆพยักหน้าเล็กน้อย ยูยะยิ้มกว้างอย่างพอใจดีจังที่ยังมีนายอยู่ตรงนี้ อาโอพยักหน้าเบาๆแม้ในใจจะปวดหน่วงเหมือนมีอะไรจุกอยู่กลางอก เขาไม่รู้จะพูดยังไงให้ยูยะเข้าใจว่าคำว่าตั้งใจนั้นสำหรับเขามันถูกใช้กับอีกคนมาตลอดอยู่แล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ